สัพเพ กาเม จรูเป กิริสิขรตเตจันตริเก วิมาเน ดีเป อรเท จามิ กรุณาหะเนเกหวันตุมิเกเต รุมายันตุเทวา รัตวิสเมยังปนารา เยสันตาสันติเก ยังมุนิวรตนังสา โตเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโรยังวพันตา ธัมมสวนกาโรยังวพันตา ธัมมสวนกาโร ยังวพัน ตา พระคงคาสิบสองคุณพระธรณียี่สิบเอ็ดคุณไฟหกคุณลมเจ็ดคุณอากาศสิบคุณอัคระสี่สิบเอ็ดคุณอัคระสามสิบสามคุณวิศวะคุณปัสสาวะคุณอัสสวะคุณแก้วหกประการคุณสิบห้าคุณสิบแปดคุณสิบสิบคุณสิบสองร้อยห้าคุณพระอรหันตาคุณพระมักซีคุณพรหมสี
เป็นพิธีหุงสีผึ้งครับ
คุณนิพพานหนึ่งจงมาบนโลกอันเป็นเก่าเป็นโลกอุตตธรรม
ว่านพญาไก่แดงณ วัดบ้านหนองบัวครับตำบลขวาวทุ่งอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
เดชะข้าพเจ้าได้เรียนศิลปศาสตร์วิทยาการสิ่งใด
ตอนนี้มหาเวเลตก็กำลังสาธยาย
ขอจงประสิทธิ์พระอาทิตย์พระภพ
อัญเชิญ
พระจันทร์สิบห้า
เทวดาครูบาอาจารย์ครับ
คุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระฤหัสบดีสิบเก้าคุณพระราหูสิบสองคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเกตุเก้าคุณพระเวสสุวรรณเรื่องเดชพระนารายณ์คุณพระภพคุณพระยมพระกาลคุณพระจักรโลกบาลทั้งสี่พระมาตุลีพระพุทธเจ้าทีเจ้ากรุงภาลีที่เป็นที่เคารพแห่ฝูงชนคนทั้งหลาย ที่จากกุศลพระบารมีคุณสัจจะบารมีวิริยะบารมีคุณพระ อธิษฐานบารมี คุณพระวิหารสีเป็นที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคุณพระคาถาปัญญาเลยันพาพระเกียรติพิสมรมงคลทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ตกพระไตรปิฎกทั้งสามประการคู่ภายนอกคู่ภายในคุณพระฤาษีตาพ่อคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระอิศวรคุณพระกัสสปะคุณพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีพระไดโกคุณพระฤาษีพุทธมงคลคุณพระฤาษีสิงหดาบทสัจจศิรีคุณพระฤาษีมุนีดาบทจงมาเป็นประธานแก่ข้าพเจ้าจักทำการอันเป็นมงคล ควรสีผึ่ง ว่าไก่แดงให้เกิดเป็นที่เมตตามหานิยมผู้ใดเอาไปใส่ใครรักใครทักใครชมขอให้คนนิยมตามมาถึงได้กล่าวคาถาขึ้นว่าโอมสิโอภพโอมสุขาไม่ มาคู่เห็นห้อยพอคงดูเห็นห้อยคู่ผู้ขาคงกราบผู้ขาก็ได้อาบผู้ขาอาบน้ำก็ได้ขาก็ได้อาบน้ำก็เหนือข้าพเจ้าขออาราธนาเอาผู้หลวงมาพ่อหอยเอาผู้ลอยมาพ่อพัน คำผู้อักขระอักษรของไทยกอไก่และกอกาผู้หมอบาผู้หมอยาหมอดูซับซ้อนทั้งพระอินทร์หมอดูทั้งผู้ปักหลักจำทั้งผู้ที่มีชีวิตอยู่ก็ดีผู้ที่มาชนไปแล้วก็ดีอันนี้พอเข้ามาหัวพ่อเป็นเขาพอทั้งเสียงลำพ่อขาพอทั้งเพี้ยนลามวงเทศแสดง ผู้เจ้าลงมาโอ้ผู้ไม่โอวาปกาไม่เสินเจ้าลงมาโอ้ผู้พระนางโอไล่คนพ้องเสินเจ้าลงมาข้าพระอ้อยผู้ที่หัว ให้เสินเจ้าลงมา สาวนักอ้วนถือไม้ดงดำเดินเจ้าลงมาสาวนักคำถือไม้ดอกตอกเสินเจ้าลงมา นางอ้วนน้อยถือไม้ดงหลาเสินเจ้าลงมากำไฟหัวเศษปีสีหน้า กำไฟซ้ายเศษปีหน้าอ้ออีแอเศษปีสไล ลงมาแล้วเป็นแก้วยอดพระหรือคุณครูบาอาจารย์ข้าพเจ้า ละโสหาละละตึงหาละตีข้าพเจ้านี้มานี้กูนี่สมาพระเจ้ากูนี่กูที่เสด็จพระเกียรติฟ้าฟ้ามาคุณคนกูกูนี่สิบุกพระบาทผีโพกและผีพายกูจะบุกพระบาทนักวัดและนักหลอกกูสิบุกพระผู้กินตับผู้กินปอกผู้หลอกกับไฟและสายมือโอ้ผู้ผู้สาผู้ผู้หาผู้ตนกูนี่สิบหกปอกผู้เฒ่าหัวหลวงผู้กำลังกูเลยหาพายในผู้หลวงผู้กำลังกูเลยกูสิบุกพระภาษาไปสินอนกูสิบุกพระกองไปสิหมุน บุกพระลูกไปนอนอยู่ในตากูสิบุกพระเมียอันอยู่ออกปากไปสิบุกพระมั่วและลูกและผู้หนาหน่อยโอ้ผู้ผู้สาผู้ผู้พระผู้ผู้กูผู้บาอาจารย์ข้าพเจ้าเสิร์ชลงมาเด้อ
สาธุ
ยังภะคะวาปาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิปตาเยตาตะโกภะคะวะ วากิเยภิโกอามาเตสิตเวเมภิกขเวอัตตังปะปะจิเตนะเสวิตา จายังกาเมสุกามสุกานิตาสานิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปกัมมะ อิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิ สัมพุทธายนิพพานายสัมวัตติกตมัญจะสาภิกขเวมัชฌิมา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยติทังสัมมา สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชี มาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสัมภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา นาภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานา วาตาติอิทังโกปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุ มรณะปิทุกขังโสกปริเทวโทกโทมนัสสุปายาสาปิทุ อปิเยหิสัพพโยโกโนภาวิกานันทิรังคสหคตา ปิยาทินิเสยติทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโกปนะภิกขเวทุกขนิโรธสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโธจักโกปฏินิสังโกโหติอนา ภิกขเวเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมา มาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอ